วันนี้นะคะที่ดินลักษณะแบบไหนกันนะที่ทำให้นะคะจะทำธุรกิจการค้าก็ดีจะทำก็เรียกว่าสร้างเป็นที่อยู่อาศัยก็ดี มาดูกันค่ะเขาเรียกว่าเป็นที่ดินแบบถุงเงินถุงทองนะคะก็คือว่าลักษณะปากแคบแต่ก้นกว้างนั่นเอง ซึ่งนะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และเก็บทรัพย์ได้ดีมากๆ แล้วเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ ดังนั้นที่ดินลักษณะแบบถุงเงินถุงทองนี้ จึงเหมาะกับการที่สร้างที่อยู่อาศัยหรือว่าทำธุรกิจการค้านั่นเองนะคะ นี่คือหนึ่งเคล็ดลับนะที่ถ้าวันนี้จะเลือกซื้อที่ดินก็แนะนำให้เลือกที่ดินแบบนี้นะคะ ซึ่งจะสามารถเก็บทรัพย์ได้ดีนั่นเอง แล้วก็ทำธุรกิจอะไรก็ทำมาค้าขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ฝากติดตามกันนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรืออสังหาตัวอื่นนะคะจะเป็นคอนโด หรือว่าจะเป็นโรงแรม หรือว่าจะเป็นสนามกอล์ฟหรือว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระเคล็ดลับอะไรดีมาแบ่งปัน ก็ติดตามกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ